สามแหนบเหลืองๆขาวๆเขียวๆนะครับสามแหนบเหลืองๆขาวๆเขียวๆนะครับ <coughs> ก็คือทั้ง3แหนบนี้ถ้าเพื่อนๆปิดไปนะครับ วันนี้ก็คือ 125,000 นะครับแหนบนี้ 50,000 แหนบนี้ 50,000 ก็เป็น 100,000 นะครับ แล้วก็เขียวๆแบบเนี้ย 25,000 ความน่าสนใจนะครับ อยู่ที่ตรงไหนนะครับ ก็คือโบราณนะครับ หายากมากนะครับ สีน้ำตาลแบบนี้นะครับ เก่าแบบนี้แต่เรียงเลขแบบนี้นะครับ แล้วก็ฟุกมากที่จะได้ขาวๆมาแบบนี้นะครับ และก็เขียวๆแบบนี้งอนง้อกันมานานมากแล้วนะครับ ว่าลูกค้าจะยอมปล่อยมานะครับ เพราะว่านะครับหวงกันหวงเลยนะครับก้าวหน้าก้าวกลางก้าวหลังเนี้ยก้าวหน้าก้าวกลางก้าวหลังกว่าเพื่อนๆนะครับ จะยอมตัดใจขายให้ติได้นะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับสามแหนบนี้นะครับ ถ้านะครับเจ้าของกิจการหรือว่าเศรษฐีท่านใดนะครับ หรือเพื่อนๆที่มีกำลังท่านใดอยากจะปิดทั้ง3แหนบนะครับ อย่าลืมนะครับ100,000นะครับ25,000นะครับ หายากมากๆในร้านนะครับ กว่าจะหามาได้ปีหนึ่งก็ได้แค่2แหนบนะครับ ปีหนึ่งก็ได้ประมาณ2แหนบ ปีนี้อาจจะได้แบบนี้จะได้มาเยอะแต่ว่าเลขแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆครับ